Audio Jungle. Audio Jungle.
ออกพรรษา มาฮอดคราวนี้ เหมือนทุกปีผ่านมา บุญใหญ่หลายส่งท้ายจากลา ก่อนเคลื่อนคลาผ่านไป สุขใจ ได้สร้างบุญ สิ่งค้ำจุนเพิ่งพาได้ ทุ่มเบิดเบิดแห่งใจ เพื่อเป้าหมายของเฮาทุกคน ดีใจหลายหูข่าวบุญนี้ปลื้มฤดีแสนสุขล้น มาเถิดพี่น้องร่วมสร้างกุศล เพื่อพ้องชนต่อไป เฝ้าคอยตลอดปี บุญนี้ที่เฮายิ้มได้ ทุ่มเท สุดแห่งใจ เพื่อเป้าหมายของเฮาที่เฝ้าฝัน บุญกฐินปีนี้ที่เฮาเฝ้าคอยท่ามาเถิดมา เฮามาร่วมกัน หล่อล้อมทุกหัวใจด้วยรักและผูกพัน มาร่วมกันสร้างบุญ ย้อนเฮา เฮ็ดเพื่ออิหยัง บ่หยุดยั้งสู้ต่อไป สิมาจากไส สิไกลสิไกล แต่หัวใจเป็นหนึ่งเดียว ช่วยกัน มือจับมือ ใจเฮาก็เกี่ยวในบุญไว้ จุดหมายอีกไม่ไกล ขอเพียงเฮาเดินไปด้วยกัน
ความสง่างดงามของงานบุญทอดกฐินสามัคคี ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมนครราชสีมา เป็นภาพมหาปิติที่ยิ่งใหญ่ของริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐิน ของผู้มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนา ที่เดินทางมาร่วมสั่งสมบุญใหญ่ มหากาลทาน หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียว ที่ทุกท่านรอคอย วันนี้แสดงให้เห็นถึงความรักในพระพุทธศาสนาของคณะกัลยาณมิตร และแสดงถึงพลังศรัทธาอันยิ่งใหญ่ของเหล่าพุทธศาสนิกชนที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันมาสร้างบารมี ทอดกฐินเพื่อสร้างห้องปฏิบัติธรรม อาคารแก้วสารพัดนึกให้สำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปัจจุบันนี้ได้ดำเนินการก่อสร้างไปตามลำดับ การให้เสนาสนะได้ชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง การได้สถาปนาอาคารหลังนี้ นับว่าได้สร้างมหากุศลที่จะยังประโยชน์ให้บังเกิดแก่การขยายงานพระพุทธศาสนาอย่างยิ่งยวด ความสำเร็จของอาคารแก้วสารพัดนึกหลังนี้จะบังเกิดขึ้นได้ก็ด้วยความร่วมแรงร่วมใจกัน มุ่งมั่นเติมเต็มส่วนที่ยังไม่แล้วเสร็จให้เสร็จสมบูรณ์ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระราชเมธี ด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะภาคแปด ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาราม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ สำหรับประธานกฐินในปีนี้ คือ ด็อกเตอร์กฤษดา กัลยาณมิตรทัศนี จ่างใจมนและครอบครัว โดยทุกก้าวย่างของคณะประธานทุกคณะ คือก้าวย่างที่ยิ่งใหญ่แสดงออกถึงพลังศรัทธาที่ไม่หวาดหวั่นต่ออุปสรรคทั้งปวง วางชีวิตเป็นเดิมพัน เพื่อการปกป้องและฟื้นฟูพระพุทธศาสนา นำทรัพย์ที่หามาได้โดยยาก ถวายไว้เพื่อยังความเจริญรุ่งเรือง มาสู่บวรพระพุทธศาสนา แผ่ขยายแสงแห่งธรรมให้กว้างไกล เพื่อให้โลกยุคใหม่รุ่งเรืองด้วยศีลธรรม
บุญกฐินปีนี้ที่เฮาเฝ้าคอยท่ามาเถิดมา เฮามาร่วมกัน หล่อหลอมทุกหัวใจด้วยรักและผูกพัน มาร่วมกันสร้างบุญ ย้อนเฮา เฮ็ดเพื่ออิหยัง บ่หยุดยั้งสู้ต่อไป สิมาจากไส สิไกลสิไกล แต่หัวใจเป็นหนึ่งเดียว ช ด้วยกัน มือจับมือ ใจเฮาก็เกี่ยวในบุญไว้ จุดหมายอีกไม่ไกล ขอเพียงเฮาเดินไปด้วยกัน จุดหมายอีกไม่ไกล ขอเพียงเฮาเดินไปด้วยกัน